Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์เมาส์
เมาส์
เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ What the Health เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
What the Health เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้คุณอยู่กับระมนคนสวยค่ะ
แล้วก็คิมค่ะเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลค่ะ
โอ้โหพี่คิมวันเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบประทับใจมากๆ เพราะว่าเป็นปัญหาส่วนตัวเลย
โอ้โห
คือว่าหลายๆคนชอบพูดว่า แกแกกลิ่นตัวแกเป็นกลิ่นตัวแขกอะคือเป็นแบบมีเขาเป็นผู้หญิง
ฮะจริงเหรอไหนขอพี่ดมหน่อยสิคะ
พี่ขิมกล้าปะล่ะ <laughs> คือแบบอันนี้มันเรื่องสำคัญนะ เพราะเป็นเรื่องของความมั่นใจส่วนตัว
อ่าใช่
คือมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอะขาดความมั่นใจเลยอะมันเสียเซลล์
อืม อ่ะแต่นี่คือเหมือนรู้ไงเนาะแต่บางคนเขาไม่รู้ตัวด้วยนะว่าเขามีอ่ะ
อ้อ อ่านั่นยังไงพี่ขิม แล้ววันนี้เราต้องทำยังไงคะ เราต้องมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญของเราในเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นแพทย์ที่เป็นทางนี้เฉพาะเลยก็คือเป็นแพทย์ผิวหนังนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญพบกับแพทย์หญิงพีรธิดารัตตกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปรบมือต้อนรับคุณหมอค่ะ
<chuckles>
คุณหมอคะถามก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าเรื่องให้ดิฉันเรียกคุณหมอว่าอะไรดีคะ
ค่ะ หมอต่ำก็ได้ค่ะ
หมอตามโอ
คุณหมอตามโอ้ย
ค่ะ
เคค่ะ
ชื่อน่ารักจังเลยอ่ะกิ๊บเก๋โอเค คุณหมอคะรบกวนถามนิดนึงค่ะ เรื่องของเหงื่อกับกลิ่นตัวเนี่ยพอเราคนมาเรามันมีเหงื่อนะเราชอบคิดว่าพอมีเหงื่อปุ๊บมันต้องมีกลิ่นตัว เหงื่อกับกลิ่นตัวคือเรื่องเดียวกันไหมคะ
ค่ะ จริงๆ คือคนละคนละเรื่องกันเลย เพราะจริงๆ เหงื่อธรรมดาที่เป็นเหงื่อที่เป็นหยดติ่งๆ ออกมาเนี่ย มันไม่ได้มีกลิ่นนะคะ จริงๆ แล้วส่วนใหญ่ก็มีแค่เกลือแร่แล้วก็มีเอ่อมีสารอิเล็กโทรไลต์ต่างๆ มีน้ำเกลืออะไรเงี้ยเป็นส่วนใหญ่มีน้ำเป็นส่วนใหญ่ซึ่งปกติมันจะไม่มีกลิ่น
อ
อืม
แล้วกลิ่นืมันมาจากไหนอะคะ
ม
กลิ่นเนี้ยจริงๆ คือจะบอกก่อนว่าผิวของคนเรามีต่อมอยู่สองอย่าง คือต่อมที่ผลิตเหงื่อที่หยดติ่งๆ เป็นน้ำๆ
ค่ะ
กับเหงื่อที่แบบกับกับต่อมอีกอันนึงที่ผลิตกลิ่นขึ้นมา
อ๋อ
ค่ะ
มันมันเป็นฟีโรโมนของเราหรือเปล่าคะอาจารย์
ซึ่ง ใช่ใช่มันคือคล้ายๆฟีโรโมนค่ะ แต่แบบบางคนฟีโรโมนแรงไปนิดนึงเราก็จะทนกันไม่ค่อยได
คือฟีโรโมนไม่ได้หอมไงฟีโรโมนไล่คนอื่นออกไปอะไรอย่างเงี้ย
้
จริงเนี่
ใช่ไหม
ในบางครั้ง
ยบอกตัวเองเลยบอกตัวเองเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ถ้าเหงื่อที่มันหยดติ่งๆโดยปกติแล้วมักไม่มีกลิ่นค่ะ
อืม
อ
อ๋อ
ค่ะ เพืราะฉะนั้นเห็นคนแบบที่แบบโอ้ยจักแตกเนาะเหงื่อแตกไหลใครย้อยจริงๆเขาไม่ได้มีกลิ่นนะคะยกเว้นแต่จะมีการแบบอาจจะมีการเสียดสีมีแผลมีแบบว่ามีแบคทีเรียเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแบบว่า
ม
อาจจะแบบ มีไฮยีนที่ไม่ค่อยดีอันเนี้ยจะมีกลิ่นได้ค่ะอืม
ค่ะ อ๋อก็ต้องอยู่จากปัจจัย
อา
รอบๆแต่จริงๆแล้วเหงื่อจริงๆไม่มีกลิ่น
เออไม่มีค่ะ
ก็ just แค่น้ำใช่ไหมคะจริงๆแล้วเหงื่อคือแค่น้ำ
เป็นแค่น้ำกับอิเล็กโทรไลต์เฉยๆ
อ๋อ
แปลว่าถ้าเราเข้าไปในโรงยิมที่แบบว่ามีคนออกกำลังกายเยอะๆจริงๆ
เออ เออ
เออ
มันก็ไม่ควรจะมีกลิ่นเพราะถ้าเป็นแค่เหงื่อเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่แต่ที่มันได้กลิ่นมันน่าจะเป็นความอับไหมคะแบบว่า
ความอับชื้นที่เกิดขึ้น
ความอับเออจากเสื้อจาก
การระบายอากาศอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบสะสมอยู่ในเสื้อหรือจากตัวแบบยิมเองที่แบบว่ามีการแบบหมกหมกของเหงื่ออะไรเงี้ยแล้วแบบแบคทีเรียอาจจะแบบมีการ
อ๋อ อา
overgrowth ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้า
มันก็เลยทำให้กลิ่นได้
ม
ถ้าทำความสะอาดดีๆก็จะไม่มีกลิ่น
ถูกถูก
อ่า
อืม
ถ้าเป็น
แสดงว่า
อืม
เราต้องแยกก่อนนะคุณผู้ฟังระหว่างเหงื่อนะจ๊ะแยกแบบนี้เลยนะจ๊ะเหงื่อไม่มีกลิ่นนะจ๊ะดังนั้นเรื่องของกลิ่นตัวเป็นอีกต่อมนึงเนาะที่แยกออกมานะคะอันนั้นคือฟีโรโมนของเราแต่ฟีโรโมนแบบนี้เราก็รับไม่ได้นะ
ใช่ใช่ อืม
ใช่
คะ
<chuckles>
อ่ะถ้างั้นถามคุณหมอค่ะว่ากลิ่นตัวเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราพูดแบบนี้นะว่ากลิ่นตัวมันเกิดขึ้นมาจากต่อมต่อมนึงถูกไหมคะถ้าอย่างนั้น่กลิ่นตัวเป็นเรื่องธรรมชาติหรือเป็นเรื่องของสุขภาพคะ
ค่ะ ใช จริงๆบอกได้ว่าแบ่งได้เป็นสองส่วนเหมือนกันค่ะก็คือสามารถเป็นเรื่องธรรมชาติได้แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นโรคก็ได้เช่นกันค่ะคือเอ่ออย่างต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเป็นกลิ่นตัวตามธรรมชาติเนี่ยในคนที่เป็นคน
ค่ะ
Asian เนี่ยมักไม่ค่อยมีกลิ่นตัว
อ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเออแต่ว่าในกลุ่มของพวกแบบเอ่อพวกแอฟริกาหรือพวกยุโรปอ่ายกเว้น Asian ยกเว้นอินเดียเนาะเขาก็จะมีกลิ่นตัวนิดนึงค่ะอืมแต่โดยทั่วๆไปอย่าง
ค่ะ
Southeast Asia เนี่ยไม่ค่อยเราจะไม่ค่อยมีกลิ่นตัวกันเท่าไหร่
อาจารย์คะอย่างนี้สงสัยเลยค่ะว่าแล้วกลิ่นน่ะมันเกิดจากอาหารที่เราทานได้ไหมคะ
อืม ค่ะ เกี่ยวเกี่ยวค่ะเกี่ยวค่ะก็คือเกี่ยวกับพวกแบบอาหารที่มันกลิ่นแรงๆพวกกะหรี่พวกแบบว่ากระเทียมอะไรอย่างงี้เป็นต้นอะนะคะ
พวกเครื่องเทศใช่ไหมคะต้องบอกเครื่องอ๋อ
พวกเครื่องเทศเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เกิดกลิ่นขึ้นได้ค่ะเหมือนกันเนาะ
อ่ะแล้วอย่างเอานี้คุณผู้ฟังนะเราทำรายการนี้มานี่เหมือนแฉตัวเองเนาะแล้วมนเป็นคนไม่ทานเครื่องเทศ
ค่ะ
แต่ทำไมเป็นคนมีกลิ่นตัวเออ
อันนี้ก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเป็น genetic เหมือนกันได้
อ๋อ
อ๋อ
เออคือ genetic คือว่า genetic ของบางคนเนี่ยมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะสารที่อยู่ในต่อมเนี้ยบางคนเยอะเกิน แล้วมันก็จะทำให้แบบเวลามีแบคทีเรียเข้ามาผสมลงเนี่ยกลิ่นมันก็จะออกมาได้
อ๋อ อ๋อเข้าใจ
อืมเป็น genetic ได้ค่ะอืม
ก็นั่นหมายความว่ามันเป็นได้สองรูปแบบแหละก็คือหนึ่งอาหารที่เราทานนะคะแล้วก็
ด้วย
อืม
สองคือมันเป็น genetic ของตัวเองนั่นแหละเนาะที่มันทำให้แบบ
ใช่ genetic ก็ได้
ค่ะ
เรามีเรามีเอ่อเรามีกลิ่นขึ้นมานะคะ
ใช่แต่ว่ามันต้องรวมกับเรื่องของแบคทีเรียด้วยเสมอนะคะ คือถ้าเกิดว่ามีแบคทีเรียเข้ามายุ่งเยอะ มาแบบทำให้ component เอ่อทำให้สารประกอบในต่อมนั้นน่ะมีการยุ่งยุ่งกับสารในเอ่อสสารในต่อมนั้นมันก็จะทำให้เกิดกลิ่นขึ้นได้ค่ะ
อืมแล้วฝั่งของ
ได้เยอะขึ้นพูดง่ายๆค่ะ
อืมโอเคแล้วฝั่งของโรคล่ะคะที่เมื่อกี้อาจารย์พูดไว้
ค่ะ ในส่วนของโรคเนี่ยเราต้องคือบางคนเนี่ยมาด้วยกลิ่นตัวนะคะ เราต้องแบบมาดูก่อนว่าเอ้ยจริงๆเขามีรอยโรคอะไรหรือเปล่า เช่นโรคผิวหนังบางอย่าง
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของเอ่อ กลิ่นได้ เช่นแบบบางคนแบบมีแบคทีเรียเป็นผื่นที่มีการเอ่อสะสมของแบคทีเรียตามเอ่อบริเวณรอบเอ่อตามร่องต่างๆ
อืม
เช่นตรงแบบว่า
ตามจุดอับเงี้ยเนาะอ่า
ตามจุดอับต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมหรือว่าจะเป็นเรื่องของเป็นโรคที่แบบเป็นผื่นผิวหนังอักเสบที่เป็นตามมือตามเท้าที่หนาขึ้น
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เกิดกลิ่นได้ หรือจะมีโรคผิวหนังบางโรคที่เป็นตามข้อพับต่างๆ แล้วก็จะเกิดกลิ่นขึ้นที่ไม่พึงประสงค์ได้ เพราะฉะนั้นต้องดูเหมือนกันว่ามันมีรอยโรคให้เราเห็นหรือเปล่า
อืม
นะคะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่ก็อย่างที่อย่างเอ่อพวกเอ่อเวลาคนที่เราคนเรามีกลิ่นตัวที่เกิดจากต่อมพิเศษเนี้ยเอ่อมักจะเกิดตอนช่วงที่เป็นวัยรุ่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่อมเพราะว่าต่อมเนี้ยมัน develop ตอนตอนคนเป็นวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีกลิ่นตัวเร็วกว่าปกติ เอออันเนี้ยก็น่าคิดเหมือนกันว่าจะเป็นโรคหรือเปล่า
แล้วเมื่อไหร่ถึงจะนับ เมื่อไหร่นับว่าเร็วกว่าปกติคะคุณหมอ
อ๋อก็คือวัยรุ่นมักจะมีถ้าเกิดเป็นเร็วกว่าวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะเป็นตอนเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
อืม
ก็น่าคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดปกติอย่างอื่นหรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่าบางคนแบบว่านอกจากเหงื่อที่มันมีเอ่อเอ่อบางคนเหงื่อออกเยอะแล้วก็มีกลิ่นก็มีนะคะสมมติว่าบางคนแบบว่า
ก็คือ
เอ่อ เอ่อนอกนอกจากที่แบบ กลิ่นไม่ได้ออกเฉพาะตามจุดนะเป็นกลิ่นแบบออกทั่วตัว
อืม
เอ่อหรือว่ามีเป็นแบบลมหายใจได้กลิ่นผิดปกติด้วยอะไรเงี้ยค่ะเออก็น่านึกถึงว่าอาจจะเป็นโรคอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ค่ะ
ที่เป็นโรคภายใน
อ๋อ
อ่าที่เป็นโรคภายใน
ใช่ไหมคะ
เราก็ต้องมาดู
ต่างๆใช่ก็ต้องมาดูกันต้องซักประวัติละเอียดนิดนึงค่ะ
ก็มาดูกันให้ละเอียดเนาะ ค่ะ
หรือบางคนก็แบบเหมือน complain มาเหมือนกันว่าจริงๆอะตัวเองแบบได้กลิ่นตัวตลอดเวลาเลยแต่จริงๆอะพอมาเจอหน้ากับหมอเองอ้าวไม่หมอไม่เห็นได้กลิ่นเลย บางทีก็ต้องดูเหมือนกันว่าเอ้ยจริงๆคือจมูกเขามีปัญหาหรือเปล่า
อ้อ อย่างไซนัสอักเสบ
อืม
อ่าหรือว่ามีอะไรบล็อกเขาหรือเปล่าที่เขาทำให้เขาได้กลิ่นตลอดเวลาซึ่งจริงๆเขาเองไม่ได้มันไม่ได้มาจากกลิ่นจากตัวต่อมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อืม อ
อ๋อ
อื
า
เข้าใจ
มก็ต้องซักประวัติดูเหมือนกันดูรอยโรคด้วยนะคะดูแบบลักษณะที่เกิดขึ้นว่าเร็วขนาดไหนเป็นตอนไหน อะไรเป็นตัวกระตุ้นอะไรเงี้ยก็ต้องซักประวัติด้วยค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้ต้องถามคุณหมอว่า แล้วเมื่อไหร่อะคะที่เราจะต้องมาหาคุณหมออะที่เรารู้ว่าเรามีกลิ่นตัวเราต้องมาหาคุณหมออะค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ที่ผ่านมาไม่เคยมีกลิ่นตัวเลย
อ่ะ
แล้วอยู่ดีๆแบบโอ้ฉันมีกลิ่นตัวแบบอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมา
ที่เดินเข้าใกล้ใครแล้วทุกคนก็แบบอืมอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ อ่ะอันนี้ก็ต้องต้องมาดูกันนิดนึงค่ะหรือว่าสังเกตเห็นว่าจริงๆตัวเองมีผื่นตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าก็แบบเข้ามาให้หมอช่วยเช็คนิดนึงค่ะ
อืม อ่าก็คือสังเกตตัวเองแหละเนาะ
หรือแบบ ใช่หรือแบบเอ้ยพยายามแบบทั้งแบบใช้ยาระงับเหงื่อแล้วใช้ยาระงับแบบกลิ่นกายแล้วก็ยังไม่ work อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาให้หมอดูนิดนึงค่ะอืม
งั้นถามคุณหมอค่ะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอันนี้อันนี้หมายถึงการใช้โรลออนนี้เนาะเรื่องของเสื้อผ้า
ค่ะ
เสื้อผ้ามีผลไหมคุณหมอใส่
ต้องผ้าชนิดไหนหรือคับหลวมยังไง
เอออะอย่างละมนอย่างเงี้ยนี่นี่คือถามแบบพลีชีพอีกแล้วนะ
อืม ค่ะ
เสื้อผ้าบางชนิด
เออบางบาง
ค่ะ
ผ้าบางชนิด
แบบใช่
ใส่ไม่ได้จริงๆ
อืม ค่ะ
ใส่แล้วคือแบบ อื้อหือ อื้อหือ อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
<laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไงคืออาย <laughs> อื้อหือ อย่างเงี้ย ครึ่งวันผ่านไปต้องแบบไปถอดเสื้อออกอ่ะ
ต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่
อื
ใช่ มันไม่สามารถ
ม ๆ ๆ ๆ
คือแสดงว่าเสื้อตัวเนื้อผ้ามันมีผลกับปฏิกิริยาด้วยอะค่ะ
ค่ะ คือหมอว่ามันเกี่ยวกับความแบบเสียดสีมากกว่า
อืม
คือถ้าเกิดเรามีการเสียดสีเนี่ย เหมือนผิวเราก็จะมีโดนแบบเหมือนแอบทำ โดนทำลายเล็ก ๆ ซึ่งก็จะทำให้มีการติด มีแบบพวกเชื้อแบคทีเรียเข้าไปอยู่ได้มากขึ้น เราก็จะเดิด ทำให้เกิดปฏิกิริยาของกลิ่นได้มากขึ้น
อ๋อ ก็ต้องดูแหละ
อืม
มากกว่า
ว่าแบบเสื้อผ้าตัวนั้นมันคับจักแลหรือเปล่า
เออ หรือ
ขับ
เนาะอ้าวเราพูด
ว่าแบบ
จักแร้
เราคุยกันตรงๆ
หรือมันหนาเกินไปหรือเปล่า
เออ
หรือมันแบบระคายเคืองใช่หรือมันระบายอากาศได้ดีหรือเปล่าอะค่ะ
ระบายอากาศอะไรงี้ไหมอ่ะอืม
อ๋อ
ที่สำคัญคือเวลามีกลิ่นแล้วเนี่ย มันมักจะติดกับเสื้อตัวนั้น
อืม
อืมซักยังไงก็ไม่หาย
แล้วมันก็ซักค่อนข้างยาก
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ใช่ มันไม่ต้องซักค่ะคุณหมอคะ
อืม
มันควรต้องซักน้ำร้อนค่ะ มันซักธรรมดาไม่ได้
<laughs>
เพราะมันไม่ออก อันนี้พูดจริงๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้พลีชีพอีกแล้วเนี่ย
<chuckles>
มันซักธรรมดาไม่ออก แล้วนะถ้าตัวไหนมีกลิ่นปุ๊บนะพี่ขิม
ประสบการณ์ตรง
ครั้งหน้าถ้าคุณเอามาใส่อีกก็
อา
มันก็จะเป็น
จะมีกลิ่น
จะมีกลิ่น
ใช่ไหม
อีกมันจะไม่
อืม
อืม
สามารถที่จะเอาตัวตัวนั้นออกไปได้ คือกลิ่นจักระแหลมันคือกลิ่นจักระแหลอะพี่ มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมที่เอาน้ำหอมกลบเท่าไหร่ มันก็ไม่จากเราไปอะ
ใช
อื่
อันนี้แบบพลีชีพเลยอะ
ม
เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เสียเซลล์เรื่องนี้มาก เรามีปัญหามากๆ ทั้งที่เราเคยหาคุณหมอผิวหนังแล้ว ว่าเราก็ไม่ได้เป็นแผล เราไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนสุดท้ายคุณหมอให้ยาตัวนึงเอาไว้ล้างที่คุณหมอใช้ล้างมือในห้องผ่าตัดอะ
อา
อ๋อ
นั่นแหละ มันเป็นควบคุมการติดเชื้อแบคทีเรียไงคะ มันก็เลยทำให้ดี
อืม
อืม
ขึ้น
อื
ค่ะแล้วหลังจากนั้น
อืม
ม
ชีวิตเราดีขึ้น
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่คุณหมอบอก
อืม
เออต้องกลับไปต้องกลับไปสังเกตแล้วเรื่องเสื้อผ้า แสดงว่าเสื้อผ้าคับที่แบบมีคับหรือหนาเกินไปที่ทำให้เกิดการเสียด่สีจักแร้เราเนาะ
ใช ใช
งั้นถาม่คุณหมอว่านอกจากจักแร้มีส่วนอื่นอีกไหมที่ทำให้เกิดกลิ่นได้
มี เพราะจริง ๆ ไอ้ต่อมพิเศษนี้ที่ทำสร้างกลิ่นนอกจากรักแร้แล้วอะค่ะ ตรงบริเวณ เอ่อ รอบ ๆ ตรงหน้าอกก็มี
อื
อื
ค่ะ
ม
ม
แล้วก็ตรงบริเวณ เอ่อ แถว ๆ อวัยวะเพศก็จะมีกลิ่นเช่นกัน มีกลิ่นตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ๋อคือมันอยู่เฉพาะบริบางบริเวณของร่างกายคืออย่างติ่งหูไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง เออ
อ่ามันจะไปอยู่บางที่อืม
ถูกต้อง คือ คือมันไม่เหมือนกับต่อมเหงื่อที่ส่วนใหญ่ เหงาะเหงื่อที่เป็นหยด
มันมีทั่ว
ๆ ติ่ง ๆ นะอืม
อืม
ก็จะเป็นแบบมีทั่วร่างกาย
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ต่อมเหงื่อที่มีกลิ่นเนี้ย มันจะมีเฉพาะบางจุดเท่านั้นค่ะ
คุณหมอคะวิธีการในการกำจัดกลิ่นค่ะ
อืม
เมื่อมันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์มา
อืม
วิธีการในการกำจัดกลิ่นอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเป็นจักระแร้จุกกระแร้เราเนี่ย เราใช้สเปรย์ได้
ค่ะ
เราใช้โรลออนได้
ได้
อ่า
ได
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตรงหน้าอก
้
หรือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ในชีวิตเราคุณหมอเราจะทำยังไง
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า hygiene เป็นสิ่งสำคัญก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเริ่มด้วยพวกแบบสบู่อะไรอย่างที่พี่ใช้เอง
อ๋อสารทำความสะอ
ค่ะ
ด้วยสารทำความสะอาดด้วยที่อาจจะมีแบบฤทธิ์
าดอืม
anti แบบฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือ control แบคทีเรียได้อย่างเงี้ยค่ะเอ่อ
ค่ะ
อืม
เอ่อแล้วก็เอ่ออาจจะแบบว่าถ้าเกิดบางคนนะคะถ้าเกิดว่าเขาแบบ ตรงโดยเฉพาะตรงที่รับที่มันค่อนข้างยากในการทายาเนาะเออเพราะมันมีความระคายเคืองได้ค่อนข้างสูงอะค่ะ ก็บางทีการกำจัดขนก็สามารถที่จะ
ว้าว
ช่วยได้ ในบางคนนะเน้น
อืม
อ๋
อ่าในบางคนเอง
ว่าในบางคน
อ
ค่ะอืม
ก็คือ
ช่วยได้ในบางคน
ก็ต้องมีต้องมีแว็กกันบ้างแหละแว็กเลเซอร์บ้างแหละอะไรอย่างนี้
บราซิเลียน
ก็
เนาะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่หมอจะพูดเสมอว่าถ้าเกิดคนที่เขาเป็นแบบชอบที่จะกำจัดขนโดยการแว็กอะค่ะแนะนำให้ทำเลเซอร์เลยจะดีกว่า
<laughs> อืม
อืมเพราะว่ามันไม่ทำร้ายผิวหนังใช่ไหม
มันไม่ได้ทำลายเท่าแล้วว่ามันก็ใช้ มันมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นการรักษาที่ที่ long term กว่าในระยะยาวกว่ามันไม่ต้องทำบ่อยเออเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เกิดปัญหาบ่อยเท่ากับแวก
ไม่ต้องทำบ่อย อืม
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
เพราะเหมือนแบบแบบแว็กซ์นี่คือผิวหนังมันก็ถูกทำร้ายใช่ไหมคะอาจารย์อืม
แวก อืม ถูกทำลายด้วยค่ะแล้วก็มีโอกาสแบบติดเชื้อมีโอกาสที่จะเกิดเป็นแบบขนคุดอะไรอย่างนี้ได้อักเสบได้ฟอร์มเป็นซิสขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อักเสบอืมอืมอืม
อืม
ซึ่งจะแนะนำว่าเออกำจัดขนด้วยเลเซอร์ไปเลยดีกว่า
อุ้ยเดี๋ยวนะพอพอ
ก็คือแว็กไม่ได้โกนไม่ได้ไม่ควรเนาะ
โกนไม่ช่วยเพราะว่าจริงๆสิ่งที่เราต้องการน่ะเราต้องการทำลายไปถึงข้างล่างที่มันมีต่อม
อ่ะ
อืม
เหม็นนี้อยู่อะค่ะ
ค่ะ
ต่อมเหม็นเออชื่อมันก็น่ารักดีนะ <laughs> เดี๋ยว
ต่อมเหม็น พูดแล้วพูดแล้วน้ำตาจะไหลเลยอะต่อมเหม็น คือกลิ่นตัวเองขึ้นมาเลย <laughs> คือเอาจริงๆเวลาพูดเรื่องนี้นะเนี่ยน้ำตาจะไหลคือมันเหมือนเอาแบบปมด้อยตัวเองมาล้อเล่นอะ
โอ้คุณน้อง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ซื้อสารส้มให้วันเกิดสารส้มช่วยไหมคะอาจารย์
เฮ้ย เออคุณหมอ
หมอว่าช่วยเพราะว่าสารส้มมันเป็นอลูมิเนียมเนาะมันเป็นมันช่วยได้อยู่แล้วค่ะอลูมิเนียมคือมันเป็นการบล็อกเอ่อมันเป็นการบล็อกเหงื่อที่หยดติ่งๆเนาะ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็สามารถที่จะลดกลิ่น ของตัวต่อมเหม็นได้ด้วยอะค่ะ
อ
อ๋อ
ื
อื
ม
นั่นแสดงว่าที่โบราณเขาชอบพูดว่าให้เอาสารส้มมาทาเอาสารส้มมาทาแสดงว่าช่วยได้จริง
ม ช่วยได้ค่ะช่วยได
งั้น้ความเชื่อ
แต่ว่ามันมีความระคายเคืองได้เหมือนกัน
อื
อ๋อ
ม
อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะใช้ได้ได้บางคนแหละ
อ่า
ก็บางคนก็ใช้ไม่ได้เหรอเนาะเหมือนกับแพ้
แล้ว
ใช่ระคายเคือง
อะเนาะถ้าอย่างนั้น
มันก็น่าจะใช้สะดวกแค่บางบริเวณด้วยนะคะ
ใช่ใช่
เพราะมันเป็นก้อนๆอะ
พี่มันก็คงไม่
ก็ก็น่าจะได้เฉพาะที่รักแร้อย่างเดีย้
รักแร
อืมมันก็คง
วใช่ค่ะ
อืม
มาถูที่อื่นไม่ได้เราจุดยุทธศาสตร์เราจะนั่งยังไงถูยังไง
เดี๋ยวพี่ยังติดใจอยู่อ่ะพี่ยังติดใจอยู่อ่ะถ้าเรามาทำเลเซอร์บริเวณน้องสาวนะคะอาจารย์
นึกภาพไม่ออก
ค่ะ
มันคือต้องทำหมดเลยหรือว่าอะไรยังไงแล้วมันต้องเขินไหมคะ <laughs> คุณหมอก็เขินด้วยไม่รู้จะตอบยังไงเลยอ่ะ
เดี๋ยวพูดตรงๆพูดตรงๆที่พูดกันมาอะผมอายมาก
<laughs> ไม่เป็นไรเราล้วนอายกันทุกคน
อ่ะ
ตรงนั้นก็จะเจ็บอยู่พอสมควรนะคะอืมแต่ก็มันก็ทำอะไรประมาณสักแบบสักเอ่อเดือนครึ่งทำทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งหลังทำมันก็จะค่อยๆบางลงเรื่อย
อ่าฮะ อืม แล้วก็คือ ก็จำนวนครั้งที่ทำทั้งหมดเนี่ยเยอะไหมคะ
ๆแล้วแต่คนเลยค่ะแล้วแต่คนเลยเราแบบแล้วแต่คนบางคนตอบสนองดีก็ทำไม่กี่ครั้งก็แบบเออพอใจสมมติว่ามันอาจจะขนไม่ได้หายหมดแต่กลิ่นมัน control ได้ก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม งั้นรักแร้ก็เหมือนกันสิคะทำเลเซอร์ก็ช่วย
รักแร้ก็เหมือนกัน ใช่ใช่ช่วยในบางคนนะหมอเน้นนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ช่วยค่ะ
อ๋อ อืม
ก็คือสุดท้ายอะปรึกษาคุณหมอก่อน
อืม
ใช่
เนาะ
ใช
น่าจะต้องหา
่
ว่าว่าเออว่าจริงๆแล้วอะมันเกิดจากสาเหตุอะไรแหละมันอาจจะเกิดจากสาเหตุด้านข้างในก็ได้อย่างที่คุณหมอ
สาเหตุอืม
ค่ะ
บอกหรือเกิดจากแค่แบบผิวอะเนาะผิวหนังเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับสำหรับบางค่นที่กลัวการเจ็บอะเนาะไม่อยากเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนี่เคยแล้วไง
อืมใช่ใช ค่ะ
เคยแล้วพี่เคยแบบไปแบบ
<chuckles> ประสบการณ์แน่นนะ
เคยแบบไปทำเลเซอร์จุกแรจุกแรเนี่ยพี่แล้วเขาก็บอกว่าแยกเลยค่ะพี่เพราะว่าแยกเนี่ยมันจะ
อ่าอ่าใช่ อืม
เออ
ได้ผลด
อืมี
ดีดเพี้ยเหมือนเอาหนังกระติกดีดหนังเราค่ะเปี้ย
อืม อืม
สวัสดีค่ะพอแค่นี้พี่จบคอร์สเลย
แต่เขาก็ใช้ยาชาทาก่อนไม่ใช่เหรอน้อง
ก็หนูไม่ชอบทนไงพี่มันเจ็บมันเจ็บจ้ะบาง
อ๋อ
แล้ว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 ทำครบไหมคะทำได้ได้ทำทั่ว
คนก็อาจจะไม่เจ็บ อ๋อจากกันอย่างสงบตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะหมอคะ
แล้วแล้วกลิ่นมันดีขึ้นบ้างไหมคะ
อ้าววันนั้นก็ทำแค่นี้แหละค่ะ
<laughs>
งั้นมันมีวิธีอื่นไหมอะคะถ้าแบบเนี่ยกลัวเจ็บอย่างเงี้ยมันมีวิธีอื่นไหมคะผ่าตัดได้ไหมคะโอ้ผ่าตัดก็
ดีดแค่นี้แหละค่ะ
มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งมันก็เจ็บเหมือนกันเนาะพูดถึงมันก็จะเป็นเรื่องของการฉีดโบท็อกซ์เงี้ยค่ะ
เจ็บหรือว่า อ๋อ
อ๋อฉีดโบท็อกซ์ด้วยแล้วกินได้
อ่า
เฮ้ยทำไมโบท็อกมันทำได้หลายอย่างจัง
นี่ไงอันนี้ไม่เจ็บอันนี้ไม่เจ็บของหนู
ไม่เจ็บ
เลย
<laughs> มันเข็มนะพี่ แล้วมันมันมันฉีดหลายจุดมันไม่ใช่แค่แบบจึ๊บจบนะมันฉีดแบบจึ๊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 บเป็นรอยอะไรอย่างงี้ไป
คุณหมอถามก่อนทายาชาก่อนฉีดได้ไหม
ได้
อ่ะถ้างั้นไม่เจ็บแล้วแต่ว่าแยกมันไม่เหมือนกันไงการทำเลเซอร์ไม่เหมือนกันไงมันดีดตลอดเวลาเพี้ยเพี้ยเพี้ยไงมันไม่ได้ไงมันไม่ได้
<laughs> มันลึกมันลงลึกมันลงลึกใช
มันไม่ได้แต่ถ้าฉีดถ้าฉีดโบท็อกอ่ะอันนี้นี่นี่พีชีพนะเนี่ยนี่การพีชีพมากเลยนะถ้าฉีดโบท็อกอ่ะถ้าเราทายายาชาก่อนเงี้ย
่ ค่ะค่ะ
เวลาคุณหมอลงเข็มมันก็จะไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นไหม
ค่ะ เอ่ม
ลดลง
รู้สึกแหละอืมแต่ก็ลด
เออ
แต่เจ็บลดลงอืม
ลงใช่
เออ
บอกว่าไม่เจ็บเลยคงไม่ได้รู้สึกแหละแต่ว่าไม่ได้แย่มากอะค่ะ
อุ้ย จริงๆความเจ็บของแต่ละคนไม่เท่ากันต้องบอกแบบนี้
ถูกถูก
อ่าใช่
ดังนั้นน่ะจะบอกว่าเจ็บ
ถูก
ใช่
ไม่เจ็บหรือทุกคนแบบเวลาที่ฟังแล้วว่า
อืมอืม
คุณผู้ฟังจะมาเอาจากละมนว่าการทำแยกเลเซอร์เจ็บไม่ได้นะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่เจ็บเลยบางคนไปทำเขาก็บอกเขาไม่เจ็บ
ใช่บางคนเขาทนได้
พี่
เออเออ
ถูก
พี่ทำมาแล้วเหมือนกัน
เจ็บไหมคะ
เจ็บไหมพี่
พี่ทำครบคอร์สนะ
เยี่ยมเลย
พี่ไม่เจ็บอ่ะ
เห็นไหม
เยี่ยมเลยเนี่ย
เฮ้ยหรือฉันหนังหนาวะ
<laughs>
เออเอ้ยหรือว่าหรือว่าหนูบางบาง
บางคนก็ไม่แปะยาชาได้แปะยาชาไหมคะ
ไม่ได้แปะเลยค่ะ แค่แบบเหมือนน้ำแข็งประคบอะไรเงี้ยเย็นๆประคบ
โอ้เขาทนได้น้ำแข็งอืม
เออทำไมอ่ะ
อืม
บางคนเขาจะเจ็บกับความเข็มกับความเลเซอร์
เนี่ย
อ๋อ
บางคนจะทนได้แบบสองอย่างไม่เหมือน
ทนไม่เหมือน
ใช่อย่างเรา
กัน
กัน
เป็นคนที่ฉีดยาแล้วเราแบบรู้สึกว่ามันเราบริจาคเลือดได้จ้ะ
ไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่า
จะเข็มใหญ่แค่ไหนจะ
อ่
อ่าฮะ
แทงเนื้อเราไปเรารู้สึกว่าเรารับได้แต่เลเซอร์เราแบบเอ้ยมันเกินมันเกินความแบบเพี้ยเพี้ยมัน
า
ไวไวกับเลเซอร์เนาะเออเออ
หืม พี่ฟังน้ำเสียงดูสิหืม
<laughs>
เฮ้ยมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอถ้าอย่างนั้นค่ะมันมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งที่ชอบส่งกันมาในไลน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าเรามีกลิ่นตัวเราใช้มะขามเปียกเราใช้มะนาวอ่ะฤทธิ์ของกรดมันจะทำให้กลิ่นตัวเราลดลงมันจริงไหมคะ
ค่ะ คือกรดเนี่ยกลัวความระคายเคืองมากเลยค่ะ
อ
กลัวความ
ืม
อืม
ระคายเคืองคือถึงแม้จะเป็นกรดจากธรรมชาติก็ตามแต่ว่าผิวตรงบริเวณรักแร้มันค่อนข้างค่อนข้างอ่อนโยนมากเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นกลัวการระคายเคืองสุดท้ายระคายเคืองปุ๊บมันจะดำค่ะ
อื
อืม
อ่าต้องมานั่งแก้เรื่องความดำอีกอะเอาจริง
ม อืม ถ้าอย่างนั้นก็อย่าใช้เลยเนาะ
ใช
ๆก็ไม่ค่อยแนะนำค่ะ
่
เพราะมันเป็นกรดอะเนาะมันก็กัด
อืม
<laughs>
ผิว
อืมใช
ใช่มันกัด
แหละ
่
ผิวอะค่ะ
เออพอเราใช้คำว่ากรดอะมันก็คือก็กัดแหละแล้วตรงผิวพวกนี้มันบางจะตายอะเนาะ
ใช่น่ากลัว
ถ้าอย่างนั้นสมมุตินะเราเนี่ยเราฉีดยาเราฉีดโบท็อกซ์ได้เราทำอะไรได้
ค่ะอืม
ถ้าผ่าไปเลยไหมผ่าได้ไหมคุณหมอ
ผ่าได้เหมือนกัน แต่ต้องบอกตรงๆว่าจริงๆ คือด้วยความที่ Asian population น่ะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่
อ
อ๋
ยกเว้นอินืเดียเนาะ
ม
ออืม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 
แต่คืออินเดียเขาคงชินอะเขาคงชินใน
อือฮึ
population เขาอะแต่แบบกับกับประสบการณ์เองเนี่ยไม่ไม่เคยมีใครถึงขนาดแบบมา
ค่ะ
consult เรื่องจะต้องผ่าตัดขนาดนั้น เพราะว่าถามว่าการผ่าตัดแน่นอนว่ามันเป็นการที่รักษาที่ยาวนานแบบหมายถึงว่า long term ได้ดีที่สุดแหละ การกลับมาของกลิ่นน้อยที่สุดแหละนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่ามัน once เมื่อเราพูดถึงเรื่องการผ่าตัดมันต้องมาถึงเรื่องของ complication ต่างๆนะคะ เช่นเรื่อง scar เป็นต้น
ค่ะ
อืม
เนาะหรือบางทีแบบโหแผลแบบหายช้า มีปัญหาการติดเชื้อ มีปัญหาเลือดออก มีปัญหาแบบเเลือดออกใต้ผิวหนัง ซึ่งก็ก็เป็น complication เป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นความซับซ้อนของการผ่าตัดทุกอย่างที่ต้องเผชิญอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะก็เข้าใจแหละ
อืม เพราะฉะนั้นจะเก็บกับการผ่าตัดกับพวกที่อาการรุนแรงสุดๆ
นั่นหมายความว่า
ที่เราแบบรักษาทุกอย่างแล้วแบบไม่ work อ่ะถึงจะแนะนำคนไข้ในเรื่องของการผ่าตัดมากกว่า
อืม
คือสุดท้ายอ่ะคุณหมอก็จะเป็นคนวินิจฉัยแหละเนาะ
อืมใช่
ว่าไม่ไหวจ้ะไม่ไหวแล้วคุณไม่ไหวผ่าเถอะอย่างนี้
อ่
หมออาจจะ
เนาะ
า
ต้องคุยกับคนไข้มากกว่าเรื่องแบบนี้เราต้องร่วม evaluate กันเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็น
ค่ะ
impact กับตัว ความรู้สึกของคนไข้เป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแย่มากอ่ะมันเขาไม่ไหวแล้วอ่ะเออเราก็จะมีทางเลือกสุดท้ายอันเนี้ยให้เขาในเรื่องของการผ่าตัด
ค่ะ แต่คือยังไงไม่ต้องกลัว
อืม
เพราะว่ามาถึงคุณหมอต้องหาก่อนสาเหตุคืออะไร
ใช
แล้วก็ใช้วิธีที่มันละมุน
่
ละมุนละม่อมก่อนอืม
ละม่อมก่อนอืม
ใช่
ใช่
อ่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าได้ความรู้เยอะแยะมากมายแต่ก่อนที่จะจากกันอยากให้คุณหมอสรุปนิดนึงว่าเราจะดูแลยังไงในเรื่องของกลิ่นตัวเราให้แบบว่าอยู่แล้วเราไม่เสียเซลล์ค่ะคุณหมอคะ
อย่างแรกเลยก็คือเน้นเรื่องของความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่ก็บอกไว้ว่าเรื่องของเสื้อผ้าในการดูว่าเราต้องแบบอยู่ในเมืองที่ร้อนเนาะโดยเฉพาะหน้าร้อนเนี่ยอาจจะกระตุ้นทำให้แบบมีกลิ่นเยอะขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้เหมาะกับอากาศแหละเนาะแล้วก็แบบไม่ได้รัดเกินไปที่จะเสียดสีจนเกินไป ที่สำคัญคือดูด้วยว่าถ้าเกิดมันกลิ่นแรงเยอะผิดปกติหรือเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวมาก่อนเนี่ยมาให้หมอปรึกษามาดูกับหมอนิดนึงว่ามันมีอะไรที่เป็นซ่อนเร้นที่เป็นโรคซ่อนอยู่หรือเปล่านอกจากแค่เป็นกลิ่นตัวธรรมดาค่ะ
อืมโอ
อืม
อืม
เคแต่คุณผู้ฟังบอกแบบนี้นะคะถ้าเกิดคุณผู้ฟังรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจแหละเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามาโรงพยาบาลถ้ามาคุยกับคุณหมอแบบนี้อายแน่เลยอะไรอย่างนี้นะคะคุณสามารถโหลดแอปพลิเคชันของโรงพยาบาลได้นั่นคือ
ค่ะ
Skin X นะคะ
อืม
คุณหมอเนี่ยสามารถที่จะให้คุณปรึกษาได้ผ่านออนไลน์นะคะก็คือเหมือนวิดีโอคอลคุยกับคุณหมอนี่แหละตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามีหมอผิวหนังและเส้นผมจาก Skin X เนี่ยนะนะมาเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรมาปรึกษากันได้ คอลมาปรึกษากันได้เลยนะจุดๆนี้ก็ไม่ต้องเข้ามาแหละบางคนก็อายเนาะที่จะเดินมาบอกหมอว่าหมอขาหนูตัวเหม็นค่ะอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช
ก็เอาแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะวันนี้นะคะถือว่าได้สาระและก็ความรู้มากมายในตัวดิฉันเอง
่ ค่ะ
<laughs> และรู้แล้วแหละเป็นคนไม่มีความอดทนในการแยกโอเคนะ
<laughs>
อ่ะวันนี้นะขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ แพทย์หญิงพีรธิดารัตตกุลค่ะ แพทย์ผิวหนังโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เย้คุณผู้ฟังค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามเราได้ที่ไหนบ้างคะพี่ขิมขา
พบกับเราได้นะคะในทุกวันพุธที่ สอง และ สี่ ของเดือนทาง Apple Podcast SoundCloud Spotify Anchor Podbean แล้วก็ YouTube ของโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามเรานะคะเวลาที่ดูใน YouTube แล้วนะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกริ้งนะคะเพื่อติดตามสาระดีๆจากทางโรงพยาบาลสมิติเวชด้วยนะคะวันนี้รายการ
ค่ะ
What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอลากันไปก่อนนะคะดิฉันระมนคนสวย
แล้วก็คิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลค่ะขอบคุณค่ะ
ลากันไปก่อนพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์
เมาส์
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
สุขภาพกับหมอค่ะ